สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่วงหน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ซึ่งมันจะต่างจากหน้าฝนอย่างชัดเจนเลยก็คือ อากาศจะเย็นขึ้นสามระดับ แล้วก็มีลมหนาวพัดแรงนะคะ โดยเฉพาะตอนกลางคืน อะไรที่หมุนได้ก็คือหมุนใหญ่เลยค่ะ ติ้ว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  แล้วก็ส่งเสียงด้วย ตอนกลางคืนก็จะได้ยินเสียงแววแววแววค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ฟังไปค่ะ เป็นธรรมชาติของหน้าหนาวนะคะ เป็นสัญญาณว่าหน้าหนาวมาแล้ว ช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นนะคะ ขอให้ทุกคนระวังที่จะเป็นไข้เป็นหวัดกันด้วยนะคะ ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆ ทานอาหารอุ่นๆค่ะ แล้วเราก็จะสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ